Five, four, three, two, one.
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
ถนนจันทร์หนึ่งจากพระรามประเด็น ถนนจันทร์เลยของพระรามเป็น ถนนจันทร์หนึ่งพระรามรับแจ้งจากอมรินทร์ มีผู้ไปแจ้งว่าวันที่5รอยร้าวของอาคารมีเหตุเพลิงไหม้มีแนวโน้มทรุดตัว ให้เร่งรัดถอนกำลังประเด็น 1 9เร่งรับเวลารีบ ถนนจันทร์
ใกล้ไปใกล้ไปออกไป ใกล้ไปใกล้ไป พูดนะพี่ขอให้แดนน่ะพี่
ไปเลยมาเลยครับ
ก่อนตรวจสอบโครงสร้างของอาคาร กราบ1548
นะครับเดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ในกรณีอาคารถล่มนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่สำคัญมากๆจะต้องมีการ ประเมินสถานการณ์นะครับ โดยการจะต้องมีการปิดกั้นพื้นที่
ด้านนอกรอเลยครับ
และให้นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโครงสร้างอาคารครับเข้ามา ประเมินว่าสามารถที่จะปฏิบัติงานกู้ภัยได้หรือเปล่า
พี่ทีมถอยไปเลยครับ
พระรามบูรณะหนึ่งเปลี่ยน
ออกไปอยู่นอกเขต
บูรณะหนึ่ง อาการประเมินการตรวจสอบโครงสร้างแล้วยืนยันสามารถเข้าดำเนินการ กู้ภัยได้จัดทีมพร้อมด้วยอุปกรณ์เรดาร์เรสคิวเข้าตรวจสอบ กราบ1549
อมรินทร์สปกเปลี่ยน
เวลาจะบอกไว้
2สปกเปลี่ยน
ก็เข้ามาใช่ไหมเข้าไปทำงาน
ราชบุรณะหนึ่ง
เราต้องบอก
พร้อมทีมวิศวะ
เข้าไปทางไหนได้
เข้าประเมินโครงสร้าง
ช่องว่างอยู่
ของเครื่องเรดาร์
สามารถเข้าทำงานได้
ป4เข้าตรวจสอบพื้นที่ เบื้องต้น
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายนี่ซ้าย
ขึ้นบันไดเลย
สองเปลี่ยน
ขึ้นบันไดเลยเหรอขึ้นบันไดขึ้นบันได
ตัวนั้นไม่ต้องขึ้นไป ขึ้นไปตัวเดียว เรา control ถือขึ้นมาหันหน้าไปหากล้องไม่ต้อง
เมื่อมีการนะครับพิสูจน์ โครงสร้างอาคารว่ามีความแข็งแรงปลอดภัยนะครับ ทางทีมผู้ปฏิบัตินะครับก็จะ นำทีมกู้ภัย เข้าไปตรวจสอบพิสูจน์ทราบนะครับ ว่ายังมีผู้ติดค้างภายในอาคารอยู่หรือไม่นะครับ โดยใช้อุปกรณ์พิเศษ ในกรณีเคสนี้นะครับจะใช้เป็นเรดาร์สแกนนะครับในการตรวจค้นพิสูจน์ทราบผู้ประสบภัย
บูรณะหนึ่ง บูรณะหนึ่งเปลี่ยน หน้าหนึ่งพร้อมกำลังใช้ทีมเรดาร์ค้นหาผู้รอดชีวิต พบสัญญาณชีพหนึ่งรายจริงเปลี่ยน สามดำเนินการ ระดับการรับแจ้งบูรณะหนึ่งจากการใช้เรดาร์เรสคิวตรวจสอบบริเวณใต้โครงสร้างของอาคาร15สัญญาณชีพจำนวนหนึ่งราย ระดับ1550
อมรินทร์สปกเปลี่ยน จากการใช้เครื่องเรดาร์สแกนขณะนี้
มีสัญญาณชีพ
15ผู้ติดค้างภายใน หนึ่งราย มีสัญญาณชีพวสข้อความเปลี่ยน
จากการใช้เรดาร์สแกน ของทีมและบูรณะทีม พบผู้มีสัญญาณชีพจำนวนหนึ่งราย 1551
อุปกรณ์นะครับเรดาร์สแกน
ทำบูรณะหนึ่งเปลี่ยน บูรณะหนึ่งเปลี่ยน ทีมใช้กล้องทำการค้นหาผู้รอดชีวิตในพื้นที่เกิดเหตุเวลานี้เปลี่ยน พระราม9พระรามรับแจ้งบูรณะหนึ่งจัดทีมพร้อมด้วยอุปกรณ์ ไวบราสโคปเข้าตรวจสอบเพื่อยืนยันพิกัดที่แน่ชัดอีกครั้ง พระราม1551
อุปกรณ์ในการพิสูจน์ทราบของ ผู้ประสบภัยภายในอาคารนะครับ สำหรับอุปกรณ์เรดาร์สแกนถือว่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ ที่เราเอาไปใช้ที่ภารกิจตุรกีด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ Vibraphone Vibrascope นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ Vibraphone
สวัสดีครับ
จะพิสูจน์ทราบผู้ประสบภัยนะครับโดยใช้คลื่นวิทยุ อุปกรณ์ Vibrascope นะครับจะเป็นกล้องส่องนะครับเพื่อยืนยันว่ามีผู้ประสบภัยติดค้างอยู่ภายในอาคารจริงนะครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ ได้มาช่วยแล้วนะครับ ขอทราบอาการเบื้องต้นครับผม เจ็บขาครับ
เห็นอะไรเห็น
ครับผม
อะไรไหม
เดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่มาค้นหาอีกทีหนึ่งนะครับ
มีอะไรทับไหม
ในการที่ใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับเราจะต้องจัดทีม
มีอะไรทับขาไหมครับ
พี่อ่ะ
ผู้ที่มีความ
อ๋อ
เห็นไหม
เชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์นะครับเข้าไปพิสูจน์ทราบ
ไม่ได้ยิน
ในการปฏิบัติ
อ๋อเห็น
ภายใต้โครงสร้างอาคารที่
นี่
บอกไว้ยกขึ้น
ไม่มี ความ
ย
ปลอดภัยนะครับ
กขาได้ไหมครับ
เราจะต้องกำหนด
ยกขาซ้ายครับ
พี่ดู
จำกัดตัวบุคลากรในการที่จะปฏิบัติหน้าที่
บอกกล้องดิ
กล้องครับซ้ายมือ
ในกรณีที่เราจะใช้ไวบ้าสโคปนะครับบางครั้งบาง โอกาสก็จะต้องมีการเจาะ
บอกให้คุณยกกล้อง
ยกกล้องขึ้นหน่อย
ทะลุเพื่อให้ใช้อุปกรณ์ได้โดยสะดวกครับ
พี่ยกกล้องขึ้น อ๋ออย่างนี้อ๋อเป็นอิฐ
เออมีอะไรอิฐทับขาใช่ไหม
อิฐทับขาครับ
นั่นแหละไปรายงานบอกมีทับขาอยู่แต่ว่าถามกล้องครับ
ครับ
วางสายนะระวังสาย
ตามหลักการนะครับ
บูรณะหนึ่ง พระรามบูรณะหนึ่ง
ตามหลักการครับของอิสระนะครับก็คือหลักการสากล ในการพิสูจน์ทราบผู้ประสบภัยนะครับจะต้องมีการทำสัญลักษณ์ หรือว่า
ถ้าผู้ประสบภัยด้านในที่เกิดเหตุ พระราม9พระรามรับแจ้งบูรณะหนึ่งขณะนี้จากการใช้เครื่องมือไวบราสโคปยืนยันว่า15ผู้ประสบภัยหนึ่งราย ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทีม ขัดเจาะเพื่อ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยบริเวณด้านหน้าของอาคาร พระราม1554
ในการ
ได้ยินแต่มันเบาลง พี่สตาร์ทเลยครับ
ในการที่เราจะใช้อุปกรณ์เครื่องมือหนักนะครับ ในการที่จะเปิดทางนะครับเพื่อนำผู้ประสบภัยออกมา เราจำเป็นนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการค้ำยันโครงสร้างของอาคาร เพื่อเสริมความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอาคารครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานและผู้ประสบภัย เราจะละเลยขั้นตอนนี้ไม่ได้เลยครับ
เห็นมาแล้วใช่ไหม
จริงๆไม่
ท่วมแล้วมั้ง ใจเย็นใจเย็น อย่าปล่อยครับอย่าปล่อยอย่าปล่อยไว้ อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
ที่ช่วยเหลือ ประมาณ5 เซนติเมตรนะครับ หากในกรณีขณะการช่วยเหลือนะครับ ดูแล้วว่าไม่ปลอดภัย
สวย
ทางทีม safety จะแจ้งผู้ปฏิบัติให้หยุดภารกิจและมาประเมินโครงสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปครับ แถว
ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ สามารถเข้าไปได้ แต่ถ้ายืมแกยังไม่ได้ ยืม
อันนี้ใช่คนของเรา
ของเรา อีก3 ปีก็เสีย
โอ้ อันนี้ไหนอะคุณ
บรรทัดทอง
ของเราเขามีนโยบายคนเกษียณได้อย่างป่านนั้นเลย กี่ปี เอ๊ะเข้าเวรอยู่เลยนะ
อาหารเครื่องดื่ม และรถสุขาภิบาล
ต้องแบบปีนึงต้องแบบ
ที่หน้าที่ศูนย์อำนวยการ
อเมริกัน ทีนี้สปก จัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มและรถสุขาให้เจ้าที่ ผู้ปฏิบัติงาน
ใช่ ได้
รามบูรณะ
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้กลับบ้านกลับบ้านอะไรนั้นไม่ใช่โอ้โหเด็ก
ทีมทำการตัดเจาะค้ำยันผู้ประสบภัยล็อกพก ผู้บาดเจ็บเรียบร้อยค้ำยันเป็นที่มั่นคงแข็งแรง
มันร้องไง
ขอทีมเคลื่อนย้าย
ไม่งั้นคนที่อนุญาต
ทีมเคลื่อนย้ายว15ที่เกิดเหตุเป็น มาดาม
ไปช่วยธุรการนะมาเซ็นชื่อบ้าน
ธนาคาร
ภารกิจนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกรณีอาคารถล่มนะครับ จะต้องใช้เวลาที่ ยาวนานนะครับจำเป็นจะต้องจัดชุดผู้ปฏิบัตินะครับในการสับเปลี่ยนกำลัง และจะต้องจัดเตรียมเสบียงรวมถึงเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้ปฏิบัติ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องรอดอันนี้มั้ย
เห็นแล้วรอดสิโอ้โห รอดนี่รอดข้างล่าง
รอดข้างล่างเลย
เข้า
ในการปฏิบัติงาน
เอาไอ้คนนั้นเข้าคนหลังอ่ะ
ส่วน ทั้งกู้ชีพกู้ภัย รวมถึงบางครั้ง
เข้าคนเดียวเขาเข้าไม่ได้
สุนัขที่ได้รับ
เฮ้ยช่วย
คนหนึ่ง
ไอ้ตัวนั้นเลย กูผู้รับเหมาอย่างเงี้ยกูสั่งว่ามึงได้
คนเหลี่ยมเลย
เอาไหลออกมานะเพื่อน
ส่งเปไปดิส่งเปเข้าไป
เป็นมวยซะด้วยผู้รับเหมา แต่ลูกน้องเจ็บบ่อย
จับเขานั่งนั่งนั่งขึ้นตัวก่อนก็ได้
พูดรู้เรื่องบอกให้ลูกค้าออกมา
อ๋อคุณรู้นะ
มีชีวิตอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาบอกมาว่าไงเจ็บขาป่ะ
เจ็บขา
เจ็บขานะเจ็บขานะ บอกก็โอ้ปูนทับอยู่เมื่อกี้
ก็สอดเปเข้ามาดิ
เนี่ยแทงเปไปที่เปเนี่ย
เปิดไปเหรอ
จะแพ้ข้างในแพ้ข้างนอก
ข้างในข้างใน
ข้างนอกแบบข้างนอกเลยเหรอ
เอาแล้วแต่
แล้วแต่จะออกได้ไหมล่ะสองคนน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาข้างใน
มาข้างในสไลด์ออกไป
สไลด์บอร์ดเข้าไปข้างใน
สไลด์บอร์ดไปสไลด์บอร์ดไป
มดออกก่อน
มดกัดมดกัด
เฮ้ยติดเสา
เอา
ไม่เอา
มดขึ้นเปเมื่อกี้
ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีโครงสร้างเหล็กนะครับเราจะต้องทำการเคลียร์เพื่อลด
จับ
ของโครงสร้าง
ลืมนี่ว่ะ
เขาช่วยเหลือตัวเอง
บอกถ้าถล่มมันจะตายแค่สองคนพอ จะมีคนไปช่วย
มันถล่มก็ตายหากันหมดเลยไปหมดเลย
ล็อกเลย
สะพาน
ยังหายใจได้อยู่
ทีมมือปลาของทางสำนักป้องกัน
เลยรัดเลยรัด
ก็ได้ ออกร่วมปฏิบัติหน้าที่นะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นมา
ใส่คอล่าไหม
เฮ้ยขอล่าไม่ได้
คอล่าไม่ต้องใส่นะเจ็บแค่ขาใช่ไหม
ขาเจ็บขาเดียว
มึงโยนมันเข้ามาไหมผู้
ผู้บาดเจ็บ
เขารับแจ้งว่าเจ็บขา
โยนออกมา
เอาแล้วแต่พวกคุณเลย
ทราบนะครับ
ด่วนเลยด่วนเลย
ภายในเศษซากสะพานที่พังถล่ม
ไม้หักแล้ว
เราก็ถอนกำลังออกและปล่อยให้เป็นหน้าที่
รัดตัว สายมันอยู่ด้านบนน่ะ
ดูเลยมดแตก
ด้านบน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  บนไหลบนไหล
เห็นไหมน่ะ จับมันลุกขึ้นมานั่งใหม่ดิ
ตีไหล่มันเลยให้มึงนั่งหน่อยที่มองไม่เห็น
เออนั่นน่ะมันทับอยู่นะ ไม่ใช่อันนี้อันไหลไหลบนเออ ดึงออกมา เออนั่นน่ะ แล้วอันนี้มันคืออะไร อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ฝั่งนู้น
เออดึงไปดึงไป เฮ้ยเอามาเลยเหรอ
ไปอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเหตุจริงๆเราจะเอาคนออกมา
เฮ้ย
ก็ยากอาจจะต้องแบบยัด
ไม่เจ็บมาก
ยัดอันนี้
สไลด์ง่ายกว่า แต่นี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมถ้าเจ็บแค่ขา
เราต้องประเมินแต่ส่วนใหญ่ถ้าอาคารจะ
ลากไป
ยังไง
อันนี้บอกได้สติ
ลากมาลาก
ได้สติก็คงไม่มี
ดูเอา
ช่วยกันรับได้
คนช่วยกันลำบากไว้ติดพุง
เบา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 
เฮ้ยติดเฮ้ยคนล่า
คนล่าคนล่า
เอาคนล่า
ผู้เบาเขาเจ็บเขาเจ็บผู้เบาผู้เบาผู้เบา ไปไป
ใจเย็นผู้เขาตักกล้องหลายกล้องเขาดูอยู่ แขนหักหมดแล้วมั้ง
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
ลากไปแขนเขาเจ็บอยู่เอาแขนเขาขึ้นไปดิ
ออกมาแล้ว
จับไปจับไปจับไป
พอแล้ว
ผู้อยู่ข้างหน้าไป
นี่หน้าอยู่นี่หัวอยู่นี่ รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน มดเยอะระวังนะมดเนี่ยขึ้นรองเท้าแล้วนะขึ้นรองเท้าแล้วนะ
จะเอาหัวไปหรือจะเอาขาไป
เอาไหนไป
เร็วเร็วเร็วมา
หนึ่งสองไปโรงพยาบาลอยู่ไหน
ส่งสปกส่งสปก
เลยส่งศูนย์เลย
ส่งศูนย์นู่นไปส่งศูนย์นู่น
ขอโรงพยาบาลด้วย ขอโรงพยาบาลด้วยครับเจ็บเข่าบ้าง
นะครับเมื่อมีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกมานะครับ เราก็จะขีดค่าตัวเลขที่เรากำหนดไว้ หรือถ้าในกรณีนะครับ ยังนำออกมาไม่หมดยังช่วยเหลือไม่หมด เราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับ ตามจำนวนความเป็นจริงนะครับ
รามบูรณะหนึ่ง บูรณะหนึ่งประเด็น ที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้บาดเจ็บผู้ประสบภัย เป็นชาย
5 4 3 2 1.